สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ
ทำน้ำจิ้มมะม่วง
นี่น้ำจิ้มมะม่วงสูตรน้องฟองนะคะ นี่สูตรบ้านยายเลยปลาร้าปลาร้าใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นเนาะนะจ๊ะพอดีเห็นเนี่ยน้องอยากกินมะม่วงเปรี้ยวนะจ๊ะ
ใช่
นี่นั่งคั่วข้าวคั่วเองเลยนะเมื่อกี้นะ
กินวิตามินซี
กินวิตามินซีบ้างนะคะในจามไปเมื่อกี้
ต้านทานโควิดสิบเก้า
ค่ะค่ะ ต้านทาน ต้านทานจริงหรือเปล่าไม่รู้เนาะเออและทางนี้เราก็จะแกงส้มนะจ๊ะ นี่ต้ม
อืม
ส้มเม็ดแกงส้มจ้ะ อันต้มน้ำ อันนี้ส้มโคกป่าใส่จ้ะปลาแห้งเอามาจากบ้านแม่นั่นแหละ นี่จ้ะของแม่ออนจ้ะ ของยายออนจ้ะให้ปลาแห้งมานะคะ โอ้ยจามไปเธอเดียว เดี๋ยวก็ใส่ผักนะคะ จะใส่แครอท ใส่แครอทใส่หัวไชเท้าแล้วก็ เป็น
มะละกอ
มะละกอไม่ได้เอามานะลูก
อ๋อ
เออ ก็ใส่ไอ้ผักกาด ใส่กะหล่ำจ้ะ
อืม
แล้วก็ใส่หมูจักหน่อยนะคะ แกงส้มจ้ะวันนี้ นี่จะใส่ผักง่ายๆค่ะ อันนี้มันหวานนะจ๊ะก็เลยใส่เพิ่นบ่มีน้ำเต้าค่ะบ่มีน้ำเต้าบ่มี แตงอ่อนที่มัน ดูดน้ำแกงส้มอร่อยๆอ่ะมันบ่มีค่ะผักก็มีขายจำกัดค่ะ ตอนนี้เพราะว่าโควิดเขาระบาดเนาะอยู่บางละมุงตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าพีคมากเลย สุดๆเลย
พื้นที่สีแดง
อืม สีแดงน่ากลัวนะคะ สีแดงน่ากลัวมาก เราก็เลยใช้ผักง่ายๆแหละหัวไชเท้าแครอทนะคะ ใส่ผักกาด ใส่ผักกาดดอกจ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวส้มกะซีเด็ดนะคะ ใส่ แกงส้มนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเออเขาใส่หน้าตาแกงส้มเขาสิเป็นตาแซ่บปานใดเนาะค่ะ อืมโอ้ my god ใส่ อันนี้ไปก่อนจ้ะ เพราะมันสุกยากค่ะ น้องฟองชอบกินผักแบบว่า
เล็ก
เออ ผักนิ่มๆนะจ๊ะอ่ะ
เพิ่มวิตามินซี เป็นพื้นที่สีแดง อ
ไม่ใช่หรอกมันอยากมันอยากกินมันไม่ใช่เพิ่มวิตามินซีหรอก
ื ม อืม
<laughs> มันอยากกินมากกว่า
อืม ชุ่มฉ่ำหัวใจมาก
อืม ฟังเสียงกิน
อร่อย
ใส่กะหล่ำนี่กะหล่ำจ้ะใส่ผักเยอะๆค่ะ เน้นผักเนาะ กินยุคนี้ที่แบบว่า กินผักเยอะๆนะคะ หวานใส่ผักเยอะก็หวาน หอมปลาแห้งจ้ะปลาแห้งปลา ปลาช่อนนะคะปลาช่อนตัวน้อยๆนะเพื่อนเอามาตากแห้งจ้ะ อยู่บ้านนอกเขาเนาะค่ะเพื่อนเอามาตากแห้งแล้วค่ะ เยอะมากๆเลยส่งกันมาตำค่ะตำ ตำแล้วก็ใส่ไปก่อนแล้วนะคะ กับน้ำ กับน้ำแกงเขานะคะ ก่อนที่ส้มจะเอาผักมาลงเลยจ้ะ จะใส่หมูนะจ๊ะ ใส่หมูค่ะ นี่โอ้ ใส่หมูให้มันหวานหวาน แต่ก็ใส่ไม่เยอะหรอกจ้ะ ใส่ให้มันหวานหวานจักหน่อย สองคนนะคะ ตอนนี้ลงเลย แล้วก็ตามด้วยผักเราเยอะ โอ้โห ชอบกินผัก หม้อบักใหญ่ค่ะ ไปไปมามา เดี๋ยวให้มันยุบก่อน สักแป๊บนึง มาเด้อ มากินนะตักเอาเด้อ ใครอยากกินนำนะจ๊ะ ลายดีค่ะ ลายค่ะ หม้อเบอร์บักใหญ่ หม้อที่เดือดแล้วนะคะ แกงส้ม แกงส้มผักรวมนะจ๊ะ น่ากินมากๆเลย หอมหอมค่ะ อร่อยนะคะ ชิมแล้วน้องฟองก็ชิมแล้วนะจ๊ะ อร่อยมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราทำแกงส้มเนาะกับน้องฟองนะคะ น้องฟองกินมะม่วงไปด้วยทำไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปกันไปด้วยนะคะ ก็แกงส้มเราเดือดมากเลยนะคะ ตอนนี้ดอกเดือดบุบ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 เลย อร่อยมากๆค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ แกงส้มก็อยากกินนะคะ ก็เลยผักเยอะค่ะ มาจากบ้านแม่ด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็แกงกินได้หลายๆวันนะคะสักสองสามวันนะคะ หม้อใหญ่มากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ชาว YouTube นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ ยังไงส้มโอนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ส้มโอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ